ป่าดิบลึกทางเหนือของประเทศไทยเป็นเขตที่มนุษย์แทบไม่เคยเหยียบย่างเข้าไป ต้นไม้สูงเสียดฟ้า แสงอาทิตย์แทบส่องไม่ถึงพื้นดิน พื้นป่าปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์และหมอกจางๆที่ลอยอ้อยอิ่งแม้ในเวลากลางวัน กลุ่มพรานป่า5 คนเดินเข้าไปในป่านี้เพื่อออกล่าสัตว์ในฤดูกาลที่สัตว์ป่านั้นชุกชุม เส้นทางที่พวกเขาใช้ถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ร่วง สะท้อนให้เห็นถึงการไม่มีผู้คนสัญจรไปมา พวกเขาเลือกทำเลสำหรับตั้งฮ้าน หรือแท่นไม้สำหรับนั่งยิงสัตว์ โดยยึดต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งเป็นฐานหลัก เชื่อมั่นว่ามันจะมั่นคงพอสำหรับการเฝ้าระวังเป็นเวลาหลายชั่วโมง เมื่อค่ำคืนแรกได้มาถึง ป่าเงียบสงัดผิดปกติ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดที่ควรจะดังก้องไปทั่วก็เงียบลง พวกเขานั่งอยู่บนฮ้านโดยไม่ส่งเสียงใดๆ เฝ้าระวังการเคลื่อนไหวของสัตว์ป่า แต่แล้วความเงียบสงบก็ถูกทำลาย เมื่อพรานคนหนึ่งรู้สึกแรงกดเบาๆที่ข้างกาย ราวกับมีใครบางคนนั่งลงข้างๆ เขาเหลือบตามอง แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้ตัวเขาชา เงาหนึ่งนั่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาสีแดงก่ำส่องประกายราวกับสัตว์ประหลาด ร่างนั้นซีดเซียว ใบหน้าปราศจากความรู้สึก ไม่มีคำพูด ไม่มีการเคลื่อนไหว นอกจากสายตาที่จับจ้องราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เสียงในป่ารอบตัวเงียบลง เหมือนทุกสรรพสิ่งหยุดเคลื่อนไหว ความเงียบที่ผิดธรรมชาติเข้าครอบงำ หานเริ่มสั่นไหวเบาๆ เหมือนรองรับน้ำหนักบางอย่างมากเกินไป ขณะที่พรานอีก4 คนซึ่งอยู่ต่างจุดกันในป่าเริ่มสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ เสียงกิ่งไม้หักดังก้องขึ้นจากรอบด้าน แต่ไม่มีใครเคลื่อนไหวเลย พรานคนหนึ่งใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ สิ่งที่พวกเขาเห็นทำให้หัวใจแทบจะหยุดเต้น เงาดำจำนวนมากยืนเรียงรายอยู่ใต้ต้นไม้ พวกมันไม่ได้เคลื่อนไหว แต่มันขยับเข้าใกล้ขึ้นทุกขณะอย่างช้าๆ พวกเขารู้ได้ทันทีว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับพวกเขาอีกต่อไป ความกลัวคืบคลานเข้ามาแทนที่สัญชาตญาณนักล่า พวกเขาตัดสินใจลงจากฮ้านและพยายามวิ่งหนี แต่ทันทีที่เหยียบพื้น ร่างของพรานคนหนึ่งก็ทรุดลงไปในเงามืดเหมือนถูกบางสิ่งดึงลงไป พวกเขาส่องไฟไปดู แต่สิ่งที่เห็นกลับเป็นเพียงพื้นดินโล่งๆ ไม่มีร่องรอยร่างของเพื่อน ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีหลักฐานอะไรเลย พรานที่เหลือไม่รอช้า พวกเขาวิ่งสุดชีวิตฝ่าความมืด เสียงกรีดร้องของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ดังสะท้อนผ่านต้นไม้ เงาดำเคลื่อนตัวไล่ตามพวกเขาอย่างเงียบๆ ความรู้สึกเหมือนถูกลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ ทำให้พวกเขาไม่กล้าหันกลับไปมอง จนกระทั่งพวกเขาวิ่งพ้นแนวป่ามาถึงลานโล่ง ร่างเงาดำนั้นหยุดอยู่แค่ขอบป่า ในรุ่งเช้า พวกเขากลับไปพร้อมกับชาวบ้านเพื่อตามหาพรานที่หายตัวไป แต่สิ่งที่พบมีเพียงรอยเท้าของพวกเขาเองทอดยาวไปถึงจุดที่เพื่อนของพวกเขาหายตัวไป จากนั้นทุกอย่างก็หายไปในความว่างเปล่า ไม่มีร่องรอยของการดิ้นรน ไม่มีเลือด ไม่มีเครื่องมือหรืออุปกรณ์ของเขาตกอยู่เลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปตั้งฮ้านในป่านั้นอีกเลย และทุกครั้งที่มีคนลองเข้าไปใกล้บริเวณนั้น พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลม พร้อมกับสัมผัสถึงสายตาที่จับจ้อง เฝ้ารอใครบางคนกลับไปนั่งที่เดิม หลายปีผ่านไป ตำนานของพรานที่หายตัวไปกลายเป็นเรื่องเล่าของคนในหมู่บ้าน บางคนกล่าวว่าในคืนที่ป่ามืดสนิท หากมีใครกล้าลองเดินเข้าไปในบริเวณนั้น พวกเขาจะเห็นร่างเลือนลางนั่งอยู่บนฮ้านเก่าแก่ตัวเดิม ใครที่มองสบตากับเงานั้น จะรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่แผ่ซ่านเข้าไปถึงกระดูก และหากพวกเขาเผลอหลุดคำว่านั่งอยู่กับใคร เสียงกระซิบจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงเยือกเย็นว่า ฉันมานั่งรอเพื่อนอยู่ ป่าดิบลึกแห่งนั้นยังคงยืนหยัดอยู่ตามกาลเวลา แม้ว่าผู้คนจะไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้ แต่ความมืดของมันกลับกลายเป็นจะกลืนกินทุกสิ่งที่กล้าล่วงล้ำ เขตแดนของมันไม่ใช่เพียงอาณาเขตธรรมชาติ แต่เป็นเส้นแบ่งระหว่างโลกของมนุษย์ กับบางสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ เรื่องเล่าของพรานที่หายตัวไปไม่เคยจางหายไปจากหมู่บ้าน หลายคนจำได้ว่าในช่วงเวลาหนึ่งของปี เมื่อเข้าสู่ช่วงที่ฟ้ามืดเร็ว เสียงแปลกประหลาดจะเริ่มดังขึ้นจากแนวป่า คล้ายเสียงฝีเท้าของบางสิ่งที่เดินวนเวียนอยู่รอบบริเวณที่พรานกลุ่มนั้นเคยตั้งฮ้าน บางคนที่เดินผ่านใกล้แนวป่า พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆลอยมาตามสายลม เสียงที่ฟังดูเหมือนเป็นของใครบางคนที่เคยมีชีวิตอยู่ และกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง บางคนกล่าวว่า หากใครเดินลึกเข้าไปในเขตต้องห้ามของป่าโดยไม่รู้ตัว พวกเขาจะสัมผัสได้ถึงความเย็นผิดปกติที่แผ่ซ่านจากพื้นดิน บางครั้งมีรายงานของชาวบ้านที่หลงป่าและกลับออกมาพร้อมกับอาการเหม่อลอย คล้ายถูกบางสิ่งดูดกลืนความทรงจำของพวกเขาไป พวกเขาทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่าในช่วงเวลาที่หลงเข้าไปในเงามืด มีเงาร่างยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองออกมา แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกยิ่งกว่าก็คือ เสียงแผ่วเบาที่ดังขึ้นจากรอบตัวพวกเขา มันไม่ได้มาจากเงาดำเหล่านั้น แต่มันดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนป่าทั้งผืนกำลังกระซิบบอกอะไรบางอย่าง ไม่มีใครรู้ว่าพรานที่หายไปนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าหรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าเงาที่ปรากฏขึ้นในคืนเดือนดับคืออะไร มีเพียงคำเตือนจากคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านว่า อย่ากลับไปนั่งบนฮ้านนั้น อย่ามองสบตาสิ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้น เพราะถ้าหากมันพบว่าใครมานั่งแทนที่ คนนั้นจะไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนไม้เก่าที่มีอายุมากกว่า100 ปี โครงสร้างของมันยังคงแข็งแรงแต่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของอดีต ผนังไม้ส่งเสียงลั่นทุกครั้งที่มีลมพัดผ่าน แม้ในยามกลางวันทุกอย่างดูสงบเงียบ แต่เมื่อค่ำคืนมาเยือน บ้านหลังนี้กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไป คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ในคืนถัดมาเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาด เสียงฝีเท้าหนักๆบนพื้นไม้ดังขึ้นแม้ไม่มีใครเดินผ่าน เงาดำสะท้อนในกระจกห้องน้ำราวกับมีบางสิ่งกำลังจ้องมองมาจากอีกฟากของกระจก กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ที่ไม่เคยถูกวางไว้ในบ้านลอยมาตามสายลมเย็นเยือกที่ไม่มีที่มาที่ไป ทุกค่ำคืนที่ผ่านไป ความผิดปกติยิ่งเพิ่มขึ้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นเมื่อเขาหลับตา ราวกับมีใครบางคนกำลังพูดอยู่ข้างหู แต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นกลับไม่พบอะไรนอกจากความว่างเปล่า คืนหนึ่ง เสียงลากเก้าอี้ดังขึ้นจากชั้นล่าง เขารีบลงไปดู แต่ทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม เว้นเพียงแต่เก้าอี้ตัวหนึ่งที่ค่อยๆหมุนเบาๆ เหมือนมีใครเพิ่งลุกขึ้น บรรยากาศของบ้านค่อยๆกลืนกินจิตใจของเขา ทุกครั้งที่เขาก้าวเดินไปในบ้านเหมือนมีสายตาที่มองไม่เห็นจับจ้องอยู่ตลอดเวลา กระจกเงาในห้องนอนสะท้อนภาพที่ไม่ใช่ภาพของเขา เงาสีดำสูงโปร่งค่อยๆปรากฏในมุมมืด เสียงหัวเราะเบาๆดังก้องในอากาศ เขารู้สึกลมหายใจเย็นเฉียบที่รดต้นคอ ทำให้เขาตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว คืนที่เลวร้ายที่สุดก็มาถึง เมื่อเขาตื่นขึ้นมากลางดึก สายตาที่ปรับเข้ากับความมืดทำให้เขาเห็นบางสิ่งบางอย่างกำลังนั่งอยู่ปลายเตียง เงาร่างเลือนลางนั้นจ้องมองเขาโดยไม่ขยับเขยื้อน หัวใจของเขาเต้นรัว เงานั้นค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าใกล้ขึ้น ความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขาพยายามขยับตัว แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกกดทับด้วยแรงบางอย่าง เมื่อถึงจุดที่เขาทนไม่ไหว เขาตัดสินใจค้นหาความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ จากบันทึกเก่าๆของเจ้าของบ้านคนก่อน เขาพบว่าเจ้าของคนเดิมเป็นหญิงสาวที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเธอเสียชีวิตเมื่อไหร่ หรือเสียชีวิตที่ไหน แต่มีข่าวลือว่าเธอไม่เคยออกจากบ้านหลังนี้เลย บางคนกล่าวว่าเธอถูกทรมาน บางคนบอกว่าเธอถูกกักขังอยู่ในบ้านแห่งนี้ และบางคนเชื่อว่าเธอยังอยู่เพื่อรอใครบางคนกลับมา เขาเริ่มพยายามออกจากบ้านหลังนี้ แต่ไม่ว่าจะก้าวออกไปไกลแค่ไหน เสียงกระซิบจากบ้านก็ยังตามติดเข้าไป ภาพสะท้อนในกระจกของเขากลับบิดเบี้ยวแบบไม่ใช่ตัวเอง เงาดำยืนอยู่ข้างหลังราวกับรอให้เขาหันกลับมามอง ในคืนสุดท้ายของเขาณบ้านหลังนี้จบลงด้วยความเงียบ แต่ไม่ใช่ความสงบ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจะหมดสติ ก็คือเงานั้นนั่งอยู่ปลายเตียง รอให้เขาหลับตาอีกครั้ง และคราวนี้อาจจะไม่มีวันตื่นขึ้นมาอีกเลย ในรุ่งเช้าไม่มีใครพบเขาอีก ห้องของเขาถูกทิ้งไว้ในสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยอะไร แต่สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือบรรยากาศที่ชวนให้วังเวงขนลุก หลังจากที่เวลาผ่านไป ผู้เช่าคนใหม่ก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้อีกครั้ง ชาวบ้านพยายามเตือนถึงเรื่องราวในอดีต แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครฟัง และเมื่อค่ำคืนแรกของพวกเขาเริ่มต้นขึ้น เสียงฝีเท้าบนพื้นไม้และเสียงกระซิบก็กลับมาอีกครั้ง บ้านไม้เก่าหลังนั้นยังคงตั้งตระหง่านอยู่เช่นเดิม แม้ว่ากาลเวลาจะกัดกินเนื้อไม้จนแตกร้าวในบางจุด แต่โครงสร้างก็ยังคงแข็งแกร่ง เหมือนมีบางสิ่งยึดเหนี่ยวมันเอาไว้ หลังจากการหายตัวไปของชายหนุ่ม ผู้คนในละแวกนั้นก็เริ่มพูดถึงบ้านหลังนี้มากขึ้น หลายคนเชื่อว่ามันเป็นสถานที่ต้องคำสาป บางคนบอกว่าเคยได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วเบาดังลอดออกมาจากภายในบ้าน บางก็เห็นเงาดำแวบผ่านหน้าต่าง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ แต่เรื่องราวของบ้านหลังนี้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครจะลืมเลือน หลายปีต่อมา บ้านถูกปล่อยให้รกร้างอยู่นาน ก่อนจะมีเจ้าของคนใหม่เข้ามาตกแต่งและปล่อยให้เช่า ผู้เช่าหลายคนมาแล้วก็จากไป บางก็อยู่ได้เพียงไม่กี่วัน บางก็อยู่ได้นานกว่านั้น แต่ทุกคนล้วนทิ้งข้าวของเอาไว้เบื้องหลัง เหมือนหนีออกไปอย่างเร่งรีบ ประตูและหน้าต่างที่ล็อกไว้แน่นกลับเปิดอ้าออกเอง และรอยข่วนลึกบนผนังที่ไม่มีใครอธิบายได้ก็ปรากฏขึ้นเสมอๆ ในคืนหนึ่ง ผู้เช่ารายล่าสุดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนมีบางสิ่งกำลังเลื้อยอยู่บนพื้นไม้ เมื่อแสงไฟจากเตียงสาดส่องไปที่มุมห้อง เขาเห็นเพียงเงาดำสูงโปร่งยืนอยู่ตรงมุมมืด ร่างนั้นไม่ขยับเขยื้อน แต่มันจ้องมองตรงมาที่เขาด้วยสายตาที่รู้สึกได้ถึงความเย็นชา เมื่อเช้าวันต่อมา ผู้เช่ารายนั้นก็หายตัวไป ทิ้งไว้เพียงข้าวของทุกชิ้นอยู่ในสภาพเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกก็คือ กระจกในห้องนอนนั้นยังคงสะท้อนภาพของคนในบ้าน แม้ว่าในห้องนั้นจะไม่มีใครอยู่เลยก็ตาม ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย กลับต้องเผชิญกับเคราะห์กรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด ร่างกายของเขาค่อยๆซูบผอมลงอย่างไร้เหตุผล ผิวพรรณซีดเซียว ดวงตาลึกโหลราวกับคนที่ไม่ได้นอนมาหลายวัน ความอ่อนเพลียกัดกินเขาไปทุกวันทุกวัน แม้ว่าเขาจะพยายามหาทางรักษา แต่แพทย์ก็ไม่สามารถหาสาเหตุของอาการป่วยนี้ได้ ทุกการตรวจร่างกายให้ผลว่าเป็นปกติ แต่ภายในจิตใจของเขากลับรู้สึกเหมือนพลังชีวิตถูกดูดออกไปทีละนิด เมื่อเวลาผ่านไป ความผิดปกติเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขามักเห็นเงาดำตามเขาไปทุกที่ บางครั้งเมื่อเงาสะท้อนในกระจก เขาก็กลับพบว่ามันไม่ใช่เงาของตัวเขาเอง แต่เป็นร่างของคนที่ดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาโดยที่เขาไม่รู้ที่มาที่ไป และเสียงกระซิบที่ดังขึ้นทุกค่ำคืนทำให้เขาแทบจะเสียสติ ในทุกคืนเขาฝันเห็นหญิงสาวในชุดขาดรุ่งริ่ง ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเวอะหวะ ดวงตาที่เคยสดใสบัดนี้กลับดำสนิท เสียงกระซิบของเธอแผ่วเบาแต่ดุดัน ความเย็นจากร่างของเธอแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก เสียงแหบพร่าของเธอยังคงก้องในหู เธอกำลังรออะไรบางอย่างจากเขา และเธอไม่มีวันปล่อยเขาไปง่ายๆ เขาพยายามหาสาเหตุของทุกอย่างที่เกิดขึ้น จนกระทั่งค้นพบความลับบางอย่าง ทุกสิ่งนำพาเขากลับไปสู่เหตุการณ์ในอดีต หญิงสาวที่เขาเคยทอดทิ้ง เธอไม่เคยให้อภัยเขาเลย ยิ่งสืบหาความจริงมากขึ้น สิ่งที่พบก็ยิ่งทำให้เขาหวาดกลัว หญิงสาวคนนี้เคยเป็นคนรักของเขา ครั้งหนึ่ง เธอเคยวางใจและมอบความรักให้เขาทั้งหมด แต่เขากลับทรยศเธอ ทอดทิ้งเธอไปอย่างไม่ใยดี และในค่ำคืนสุดท้ายของเธอ เธอได้เอื้อนเอ่ยคำสาปสุดท้ายออกมา จนกระทั่งวันนี้ คำสาปนั้นก็ได้กลายเป็นจริง ทุกคำพูดของเธอนั้นแฝงไปด้วยความอาฆาต เมื่อเธอเสียชีวิต วิญญาณของเธอไม่ได้ไปไหน มันยังคงอยู่ ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาตจนกลายเป็นพลังมืดที่ไม่มีวันจางหายไป เขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังบ้านร้างของเธอ บ้านที่ปกคลุมด้วยเถาวัลย์และฝุ่นหนาแน่น ความเงียบของที่แห่งนั้นหนักอึ้ง จนแม้แต่เสียงหายใจก็ฟังดูดังกว่าปกติ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ก่อให้เกิดเหมือนเสียงกรีดร้องแปลกประหลาด ความเย็นกัดกลิ่นเข้าไปถึงกระดูก เมื่อเขาก้าวเข้าไปในบ้าน เงาดำค่อยๆปรากฏตัวขึ้น ดวงตาไร้แววของหญิงสาวจ้องมองตรงมา รอยยิ้มของเธอแฝงไปด้วยความเจ็บปวดและความอาฆาต เขารู้ดีว่า คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาต้องเผชิญกับอดีตที่เขาเคยได้ทำเอาไว้ ร่างของเธอเคลื่อนเข้ามาใกล้ๆ อย่างช้าๆ พื้นไม้เริ่มสั่นสะเทือน ร่างของเขาเองก็หนักอึ้งราวกับมีบางอย่างกดทับเอาไว้ ความทรงจำในอดีตเริ่มฉายชัดขึ้น ภาพของหญิงสาวในคืนสุดท้ายของเธอ ดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา เสียงกรีดร้องที่แฝงไปด้วยความปวดร้าว และคำสาปที่เธอเปล่งออกมาด้วยความเกลียดชัง ทุกสิ่งทุกอย่างย้อนกลับมา เงาของหญิงสาวก็ขยายใหญ่ขึ้น เขาหายใจหอบหนัก หัวใจเต้นรัวราวกับกำลังจะระเบิดออกมาจากอก ร่างกายเริ่มแข็งทื่อ ขณะที่มือของหญิงสาวยื่นออกมาและแตะต้องตัวเขา ลมหายใจเย็นๆรดต้นคอ ความตายกำลังรอคอยอยู่ตรงหน้า เขาเองตระหนักได้ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถช่วยเขาได้อีกแล้ว ยาสั่งที่เธอมอบให้ไม่ได้มีแค่ฤทธิ์ของพิษ แต่เป็นพันธะสาปแช่งที่เขาจะไม่มีวันหนีพ้น มีเพียงทางเดียวเท่านั้นที่เขาจะปลดปล่อยตัวเองได้ นั่นคือการแลกชีวิตของเขาเป็นค่าตอบแทน เงาของหญิงสาวค่อยๆกลืนกินเขาทีละน้อย พลังชีวิตของเขาค่อยๆถูกดูดออกไป เขาพยายามดิ้นรน แต่ไม่มีสิ่งใดสามารถช่วยเขาได้อีกแล้ว เสียงหัวเราะแผ่วเบาของเธอดังก้องอยู่ในหูของเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงไปในความมืดมิด รุ่งเช้า บ้านร้างยังคงตั้งอยู่เช่นเดิม ไม่มีร่องรอยของชายหนุ่ม ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย ราวกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนมาก่อน แต่ถ้าหากใครเดินผ่านบ้านหลังนั้นในตอนกลางคืน พวกเขาจะได้ยินเสียงกระซิบที่ล่องลอยมากับสายลม คำสาปที่ไม่มีวันลบเลือนยังคงอยู่ต่อไป บางครั้งหากเงี่ยหูฟังดีๆ เสียงนั้นอาจกระซิบชื่อของเขา และอาจเป็นชื่อของใครบางคนที่กำลังจะเป็นเหยื่อรายต่อไป